สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริขวัญเรืองฉาย รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่แปด คณะบัญชีและการจัดการสาขาบัญชีบัณฑิตค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอต้นไม้ฟอกอากาศ เอ่อ เป็นสื่อวิดีโอรายวิชาทักษะและชีวิตดิจิทัลเพื่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะมีอะไรกันบ้างติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับต้นแรกนะคะที่อยากแนะนำนะคะก็คือต้นนี้ค่ะยางอินเดียนะคะหรือว่า rubber plant ช่วงนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นไม้มงคลที่ดูแลง่ายมากๆ โตเร็ว แถมยังสามารถฟอกอากาศได้ดี ปลูกในห้องนอนก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าปลูกในห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่น ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศนะคะ ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นด้วยค่ะ การดูแลนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ รดน้ำวันเว้นวัน หรือว่าในตอนที่รดนะคะ ก็คือรดน้ำให้ดินเนี่ยแฉะไปเลย พอดินแห้งสนิทถึงจะได้รดอีกรอบค่ะ ใส่ปุ๋ยต้นถ้าต้นขนาดนี้นะคะ ปลูกในกระถางก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่าหกเดือนครั้งหนึ่ง แล้วเป็นต้นที่ชอบแดดมากๆเลยนะคะ ก็คือสามารถปลูกกลางแจ้งก็ได้ค่ะ เขาจะมีใบที่เงางามนะคะ เราก็ใช้ผ้าหมาดๆนะคะ เออชุบน้ำหมาดๆนะคะ มาเช็ดให้ใบเงางาม แล้วก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตที่ดีด้วยค่ะ ค่ะสำหรับต้นไม้ถัดมานะคะ ที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือต้นนี้เลยค่ะ พลูด่างนะคะ เขามีคุณลักษณะเฉพาะตัวก็คือมีใบเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีใบด่างด้วยนะคะ พลูด่างนะคะเป็นต้นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศได้ดีสุดๆไปเลยค่ะ สามารถปลูกได้โดยที่ไม่มีแสงแดดนะคะ ฟอกอากาศได้ด้วย แถมยังดูดสารพิษที่อยู่ในอากาศอย่างเช่นเบนซินก็ได้ค่ะ ถ้าปลูกในห้องนอนนะคะ ก็จะดูดสารพิษในห้องนอนทำให้เรานอนหลับสบายขึ้น ถ้าหากว่าปลูกในห้องน้ำก็จะดูดกลิ่นห้องน้ำได้ด้วยค่ะ การดูแลนะคะก็คือว่าต้นนี้นะคะ สามารถรดน้ำได้อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ จะเริ่มปลูกต้นไม้ฟอกอากาศนั่นเองค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือต้นนี้นะคะ เปเปอร์โรเมียหรือว่าเปเปอร์หยกนะคะ เป็นต้นไม้เล็กๆ เหมาะสำหรับวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ หากเราทำงานอยู่ที่หน้าจอเป็นเวลานานเราอาจจะรู้สึกเมื่อยตาใช่ไหมคะ หากหันมาเจอต้นไม้สีเขียวแบบนี้อาจจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้น เขามีใบที่มันวาวนะคะ มีดอกด้วยนะคะ ถ้าหากว่าออกดอกแล้วก็จะสวยแปลกตากว่านี้ยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เขาเป็นพืชที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆก็อยู่ได้ สามสี่ วันรดครั้งหนึ่ง ชอบแดดรำไร แต่ถ้าหากว่าไม่มีแดดก็สามารถอยู่ได้ค่ะ เห็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ ราคาก็ไม่แพงสามารถจับต้องได้หาได้ตามตลาดต้นไม้ทั่วๆไปเลยค่ะ สำหรับต้นสุดท้ายนะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ ต้นกวักเงินกวักทองค่ะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่สามารถฟอกอากาศได้ และก็ดูดสารพิษได้ด้วยค่ะ นิยมมาปลูกเป็นกระถางนะคะ แล้วก็ใช้ตกแต่งอาคารบ้านเรือนให้สวยงาม แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลที่ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ ร่ำรวยตามความเชื่อของโบราณด้วยค่ะ สามารถหาซื้อได้ในราคาที่ย่อมเยานะคะ นอกจากนี้ยังเป็นสมุนไพรแก้โรคได้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่น แก้พิษแมลง แก้พิษงู แก้ไอ แล้วก็แก้เจ็บคอ รวมถึงแก้ปวดหัวได้ด้วยค่ะ ต้นนี้นะคะ เขาจะชอบแสงแดดรำไรนะคะ ใส่ปุ๋ยทุกๆ สามถึงสี่ เดือนนะคะ เป็นปุ๋ยยูเรียสลับกับปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ รดน้ำนะคะไม่ต้องบ่อยนะคะ สามถึงสี่ วันรดครั้งหนึ่งถึงจะชอบที่แฉะ แต่ว่าก็ควรปลูกในที่ร่มนะคะ เพื่อใบที่สวยงามนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอการแนะนำต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตามหาต้นไม้ฟอกอากาศที่อยากจะปลูก หรือว่าคนที่สนใจต้นไม้ฟอกอากาศนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สามารถปลูกในกระถางที่มี น้องวัว